ปัญหาเรื่องของยุงลายในชุมชนมีเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นในช่วงฤดูฝนจะมีการเกิดของยุงลายเป็นจำนวนมาก ก่อให้เกิดโรคระบาดภายในชุมชน ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของคนภายในชุมชนครับ
ปัญหานี้นะคะเกิดที่บ้านศรีสว่างตำบลสะพุงอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เนื่องจากชุมชนนี้นะคะมีแหล่งที่เป็นน้ำขังเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งในการเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลายค่ะ
ปัญหานี้เกิดจากอะไรนะคะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ท่อระบายน้ำออกไม่ทัน จึงทำให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง และเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคระบาดไข้เลือดออกในชุมชนค่ะ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะก็คือ ผู้อยู่อาศัยในชุมชนนี้ค่ะ ตามที่เราได้ลงพื้นที่สัมภาษณ์มานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการที่มีน้ำขังทำให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ซึ่งยุงลายเป็นพาหะนำโรคส่งผลให้เกิดการระบาดของโรคไข้เลือดออกค่ะ
วิธีการแก้ปัญหานะคะ เราก็จะใช้นวัตกรรม Mosquito Trap หรือเครื่องกำจัดยุงที่เราได้ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ เข้ามาช่วยในการกำจัดยุง ที่ก่อให้เกิดโรคระบาดในชุมชน และนวัตกรรมของเราก็ยังให้ความสะดวกสบายกับคนในชุมชนได้นะคะ เพราะว่าเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในแต่ละครัวเรือนด้วยค่ะ